สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TUTOR CREATOR ใน ชุดเชิ้ตขาว และเนื่องจากนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาคุณตานะครับ มาโรงพยาบาลจุฬาก็เลย แล้วก็เนื่องจากว่าผมก็เป็นนิสิตนะครับผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า นิสิตจุฬามาเที่ยวจุฬา เย่ นี่นะครับ ตรงนี้คืออยู่อยู่แถวเนี้ยอยู่อยู่แถวตึกจามเก้านะครับ เพราะว่า เพิ่งแวะส่งตาที่โรงพยาบาลจุฬาก็เลยเดินมาตรงนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นี่ มาครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ คณะวิทย์ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ผมอยู่ที่คณะวิทย์นะครับผม ก็สำหรับใครนะครับ ไม่ไม่มีดีกว่าอันนี้เป็นอัดคลิป ก็ ไว้มาดูนะครับว่า ผมจะเป็นยังไงเมื่อผมมาที่นี่ครั้งแรก น่าสนุกเหลือเกิน ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกศิลปกรรมนะครับผม ไปยัง
ไปแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TUTOR CREATOR นะครับผม
เอาเบา
เป็น ช่องที่จะได้ล้าน sub ในอนาคตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่ครับผม คือจุฬานั่นเองครับผม และนั่นครับผม World Top หนึ่งร้อย Academy อ่านไม่ออกแล้วครับ เป็นตึกตึกที่ไหนครับเนี่ย ตึกที่ไหน
มองไม่เห็น
อันนี้คณะอะไรครับ
อันนั้นอะไรวะ ตึกมหา อักษร
อันนี้คือตึกอักษรนะครับผม
พื้นที่ของอักษร
อันนี้เป็นพื้นที่ของอักษรนะครับผม เป็นคณะอักษรนั่นเอง เป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนะครับผม ก็ สวยงามมากครับผม โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณของวิศวะนะครับ อย่าลืมกดที่ตัว ไอ ไปที่ช่องของ เอฟ ซี Mix นะครับผม นี่ครับ เป็นบริเวณที่ เอฟ ซี Mix จะมาเรียนนะครับผม อ่าเดี๋ยววันไหนเราจะให้ เอฟ ซี Mix มาถ่ายบรรยากาศของคณะวิศวะกันอีกรอบ วันนี้ผมมา survey ครั้งแรกครับ ก็งงๆเหมือนกัน ครับ นี่คือ เอ็ม อาร์ ที นะครับผม สุดยอดมากเลยครับ ผมไม่เคยเจอ เอ็ม อาร์ ที มาก่อน นี่คือ เอ็ม อาร์ ที นะครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำมันพืชมรกตรับรองจะติดใจนะครับ กับหมูทอดร้านหมูทอดเจ๊จงนะครับ สี่สิบสองบาทนะครับ ได้หมูทอดหนึ่งขีด ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำจิ้มนะครับผม แล้วก็ถุงน้ำมันพืชมรกตรับรองจะติดใจนะครับหนึ่งถุง แต่ข้าวอร่อยครับ ข้าวอร่อยดี มันไม่ใช่ข้าวแข็ง อืม หมูนุ่มดีนะครับ อืม อร่อย อร่อยจริงครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเพื่อนชวนมานั่งตากแดดนะครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ ดีมากเลยครับ สำหรับใครนะครับ ที่อยากตากแดดก็มาได้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผม
มันลมเย็นเถอะ
อ๋อ ลมเย็นนะครับ ลมเย็นนี่ ลมเย็น สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอพักพุทธานนะครับ ก็เป็นหอพักของผู้หญิงนะครับ ผมก็นั่งรออยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าคนนำทางของผมก็ขึ้นไปเอาของนะครับผม ผมก็จะเกิดภาวะหลงทางได้นะครับ เพราะว่าหลงครับหลง ก็เลยมารอนะครับ ซึ่งสำหรับ อ่า น้องๆผู้หญิงท่านใดนะครับ ที่อยากจะพักหอพักพุทธานนะครับ ก็ดูรายละเอียดเอาแล้วกันครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ของหอในจุฬาให้นะครับผม แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่นี่มีหอครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับมีจักรยงจักรยานนะครับลองดูบรรยากาศด้านหลัง ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าตรงนี้มีร้านขายของหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตึกพุทธซ้อนนะครับมันเป็นหอพักยังไงผมก็จำไม่ได้นะครับผม แต่ก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับทุกคนแล้วก็น้องๆคนใดนะครับที่สนใจก็อย่าลืมนะครับว่าเมื่อติดติดหอจุฬาเนี่ยก็สามารถที่จะดูหอพักได้นะครับผม ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับ เขตชุมชนหอยทากเพื่อชีวิตที่ยืนยาวของเพื่อนนิสิตตัวน้อยอย่าเหตุที่เป็นสนามอารมณ์โปรดระวังเหยียบหอยทากอย่าเหยียบหอยทากนะครับผมมาที่นี่ นี่ครับผม แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่ามีโรงอาหารอยู่ ตรงนั้นแล้วก็มีนี่นะครับเป็นอ่าสหกรณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่นั่ง บี ที เอส นะครับก็เกือบหลงทางครับผมเหยียบ